ฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับในกลุ่ม C ตอนนี้สถานการณ์เริ่มจะ ต้องเข้มข้นมากขึ้นแล้วนะครับ
สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ ขอขอบคุณรถจักรยานยนต์โซล่าแรงบันดาลใจใหม่ๆเกิดขึ้นได้ทุกวัน
เกมสำคัญของทีมชาติไทยและเป็นเกมสำคัญของเกาหลีใต้ในเดือนมีนาคมนี้2เกมที่จะเจอกันเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเป็น2เกมที่จะชี้วัดโอกาสแต่สถานการณ์ตรงนี้เนี่ยมันมีปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับทีมชาติเกาหลีใต้ค่อนข้างเยอะนะครับหลายๆคนอาจจะมองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเกาหลีใต้อาจจะไม่กระทบเท่าไหร่ปัญหาของทีมชาติเกาหลีใต้ที่เกิดขึ้นณเวลานี้และก่อนหน้านี้นะครับก็คือเรื่องของการที่พวกเขามีปัญหากันในช่วงของเอเชียนคัพ 2023 โดยเฉพาะสตาร์ดังอย่างอีคังอินและซนฮึงมินนะครับหลังจากนั้นมาทั้งคู่เนี่ยได้เคลียร์ใจกันโดยมีวางซุนฮงกุนซือชั่วคราวนะครับเข้าไปเป็นกาวใจในการประสานทั้งคู่เข้ามาคุยกันเพื่อรายละเอียดในการที่จะเดินหน้าต่อไปเพื่อทีมชาติแต่เรื่องอื่นตามมาอีกนะครับเรื่องของผู้บริหารสมาคมฟุตบอลเกาหลีใต้มีประเด็นหลุดออกมาเหมือนกันนะครับว่าช่วงที่ไปเก็บตัวอยู่ที่ UAE ก่อนเอเชียนคัพ 2023 กลุ่มผู้บริหารของเกาหลีใต้ได้ไปเล่นการพนันทำให้เรื่องนี้แฟนบอลไม่ยอมนะครับอยากให้ฝ่ายบริหารออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นหลังนั้นมาเหมือนไฟที่มันไม่ฟางกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นจนทีมชาติเกาหลีใต้ไปไม่สุดไม่สามารถคว้าแชมป์เอเชียนคัพได้หลายๆอย่างประเดประดังเข้ามานะครับทั้งการปลดโค้ชทั้งการเปลี่ยนแปลงเรื่องราวต่างๆนะครับการตั้งทีมงานเฉพาะกิจขึ้นมาสิ่งต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่เกาหลีใต้เผชิญแต่ถ้ามองกลับไปอีกมุมหนึ่งนะครับเรื่องของเกาหลีใต้พวกเขายังเป็นทีมที่มีความเป็นมืออาชีพพอและมีความเป็นมืออาชีพสูงนะครับถ้าดูจากผู้เล่นที่เรียกเข้ามาบรรดาสตาร์ดังๆยังหวนกลับเข้ามาสู่ทีมทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นซนฮึงมินหรือว่าอีคังอินคู่กรณีโดยตรงนะครับคิมมินแจในลีกของบุนเดสลีกาเยอรมันแม้ว่าช่วงหลังจะไม่ค่อยได้ลงสนามในเกมใหญ่นะครับโดยเฉพาะเกมอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลายคนคาดการณ์ว่าฟอร์มของเขา drop และตกลงไปนะครับแต่โดยภาพรวมหรือว่ามาตรฐานแล้วทีมชาติเกาหลีใต้ชุดนี้ยังคงแข็งแกร่งนะครับล่าสุดเนี่ยตั๋วเกมที่เกาหลีใต้พบกับทีมชาติไทยในวันที่ 21 มีนาคมนะครับที่โซลคัพสเตเดียมถูกขายหมดแล้วนะครับทั้งหมด 60,000 กว่าใบนะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นแรงผลักดันแรงรวมใจอีกครั้งของเกาหลีใต้ที่จะรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อเกาหลีใต้นะครับในการที่จะลุ้นผ่านเข้ารอบต่อไปเพราะว่า2เกมตรงนี้สำคัญมากๆนะครับแน่นอนนะครับว่าแรงกระเพื่อมฝ่ายบริหารเองที่ถูกเอฟเฟกต์จากบรรดาแฟนบอลที่ จะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็คงไม่อยากให้ผลการแข่งขันที่มันออกมาไม่เป็นไปตามที่ต้องการเพราะว่าเกาหลีใต้ต้องการ6แต้มจากทีมชาติไทยนะครับและจะผ่านเข้ารอบต่อไปของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียทันทีนะครับย้อนกลับมาดูที่มุมของทีมชาติไทยนะครับมาซาทาดะอิชิอิก้าวเข้ามาคุมทีมลุยฟุตบอลโลกจริงๆจังๆก็2แมตช์นี้แล้วนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นหน้าที่ของมาโน่ โพกิ้งคุมทีมแพ้จีนไป1-2 และบุกชนะสิงคโปร์ไป3-1 มี2เกมที่มาโน่ทำแล้วกลายเป็นเรื่องเสียประตูทั้ง2เกมนะครับแล้วหลายคนคาดหวังมากเกมที่พบกับทีมชาติจีนที่ประเทศไทยเกมแรกเนี่ยควรที่จะมีอย่างน้อย1แต้มหรือไม่น่าจะเป็นทีมที่ชนะเพราะว่าจีนอยู่ในช่วงขาลงนะครับอิชิอิเป็นโค้ชคนหนึ่งที่มีกลยุทธ์ในการจัดการวางแผนผู้เล่นได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับแล้วอิชิอิมีความรู้วัฒนธรรมของนักเตะไทยเป็นอย่างดีนะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือรายละเอียดในการเล่นกับเกาหลีใต้ครั้งนี้จะแตกต่างจากช่วงเอเชียนคัพ 2023 ที่ผ่านมาเพราะตัวเลือกของตัวเล่นเริ่มมีชนาธิปเข้ามาเริ่มมีผู้เล่นดาวเด่นๆเข้ามาสู่ทีมการจัดทัพเราอาจจะได้เห็นว่าถ้าจัดแบบกังวลหรือจัดแบบรักพี่เสียดายน้องตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมที่น่าสนใจนะครับและการยืนระยะในการเล่นกับเกาหลีใต้ทั้ง2เกมนะครับทั้งในฐานะทีมเยือนและในฐานะทีมเหย้าต้องดูวิธีการของอิชิอิเลยครับว่าจะรักษาความเข้มข้นตลอด 90 นาทีแบบไหนนะครับเราไปเยือนเกาหลีใต้สภาพอากาศช่วงนั้นเนี่ย อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 15 องศา ต่ำสุดเนี่ยติดลบเลยนะครับแต่ว่าคาดการณ์กันว่าน่าจะอยู่ราวๆ 12 13 ถึง 15 องศาที่โซลคัพสเตเดียมวันนั้นนะครับขณะเดียวกันวันที่ 26 มีนาคมที่กลับมาเล่นที่ไทยที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับอุณหภูมิที่ประเทศไทยในช่วงเวลานั้นสูงสุด 35-39 องศาอาจจะมีฝนเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างนะครับอันนี้ต้องดูว่าเกาหลีใต้เขาจบแมตช์วันที่ 21 กับไทยที่เกาหลีใต้แล้วเดินทางเข้าไทยเลยหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเขามาเร็วเขาก็จะปรับตัวได้ดีขึ้นด้วยความเป็นฟุตบอลที่เต็มไปด้วยความเป็นมืออาชีพนะครับผู้เล่นหลายคนที่มาจากยุโรปแล้วมีนักเตะที่คุ้นชินกับสภาพอากาศเอเชียอยู่แล้วนักเตะเกาหลีใต้เป็นทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งสามารถปรับตัวยืดหยุ่นได้ดีนะครับและจุดแข็งของเกาหลีใต้นอกจากฝีเท้าแล้วคือความแข็งแรงของร่างกายรูปแบบวิธีการใหม่ๆของเกาหลีใต้ที่เล่นไม่ว่าจะเป็นสโมสรหรือว่าทีมชาตินะครับจะเป็นทีมที่นวดคู่แข่งได้ดีมากครับเมื่อคู่แข่งอ่อนล้าเมื่อไหร่เกาหลีใต้จะถาถมเกมรุกเข้าใส่นะครับ10 เกมหลังที่เจอกันนะครับทีมชาติเกาหลีใต้ชนะไปถึง7เกมนะครับเสมอ2และแพ้ไป1เกมที่แพ้เนี่ยต้องย้อนกลับไปปี 1998 เอเชียนเกมที่ไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันครั้งนั้นเนี่ยเล่นกันที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับใครยังจำกันได้ลูกยิงของธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลถูกนับเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติชุดใหญ่ของทั้ง2ทีมนะครับส่วนผลงานเจอกันล่าสุดล่าๆเลยคือปี 2016 คือเกมอุ่นเครื่องที่ทีมชาติไทยเล่นกับเกาหลีใต้ที่สุพัชราไสยนะครับเราแพ้ให้กับเกาหลีใต้ไป0-1 ในช่วงเริ่มต้นการทำงานของพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธ์ม่วงเข้ามารับงานนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับปัจจัยหลักๆกับการลุ้นเข้ารอบหลังจากนี้สำคัญมากๆนะครับ ต้องไปดูว่าสภาพนักเตะความแข็งแกร่งร่างกายของนักเตะทีมชาติไทยรวมไปถึงวิธีการของมาซาทาดะอิชิที่เป็นโค้ชที่มีความเขี้ยวในเรื่องของรูปแบบวิธีการแม้ว่าขุมกำลังผู้เล่นของไทยจะเป็นรองเกาหลีใต้แต่ถ้าดูจากเอเชียนคัพที่ผ่านมา อิชิมีมิติหลายๆอย่างที่ทำงานกับทีมชาติไทยได้ดีนะครับและใช้ จุดเด่นของผู้เล่นแต่ละคนมาประกอบร่างให้เป็นระบบที่ดีนะครับติดตามกันนะครับในส่วนของทีมชาติไทยนะครับและฝากติดตามให้กำลังใจทีมชาติไทยชุดนี้กันด้วยเพื่อโอกาสในการผ่านเข้ารอบต่อไปครับขอขอบคุณธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ KBank นะครับชวนคนไทยอัปเดตสติป้องกันสตางค์อย่าหลงเชื่อกลโกงมิจฉาชีพหลอกทำภารกิจทำงานง่ายๆรายได้ดีไม่มีอยู่จริงนะครับ ขอเตือนสติเลยนะครับไปดูจุดสังเกตที่น่าสนใจกันเลยนะครับว่ามันมีอะไรบ้างอ้างความน่าเชื่อถือของบริษัทอันนี้จะเป็นเรื่องแรกๆเลยนะครับผลตอบแทนสูงแนะนำวิธีทำภารกิจวิธีทำงานช่วงแรกอาจจะได้รับผลตอบแทนจริงนะครับต่อมาก็จะหลอกให้โอนเงินเข้ากระบวนการอ้างว่าจะได้รับผลตอบแทนที่สูงสุดท้ายจะไม่ได้รับผลตอบแทนคืนนะครับแล้วก็เสียเงินด้วยถ้าเจอแบบนี้ต้องไม่หลงเชื่อนะครับไม่โอนเงินไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวด้วยนะครับขอขอบคุณรถจักรยานยนต์โซล่าแรงบันดาลใจใหม่ๆเกิดขึ้นได้ทุกวันนะครับออกนอกกรอบบนเส้นทางแบบเดิมๆรถแล่นไปให้สุดในแบบคุณไปกับโซล่ากรุ๊ปครอสเตรียมแบกเป้แพ็คสัมภาระและมุ่งหน้าสู่เส้นทางใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเส้นทางแบบไหนนะครับก็พร้อมพิชิตพาคุณไปทุกจุดหมายสนุกได้เต็มอัตราจะไปแบบโซโล่หรือแบบก๊วนก็มันไม่แพ้กันนะครับถ้าใจมันเรียกร้องแล้วจะรออะไร ตอบโจทย์สายลุยออกไปหาความท้าทายบนเส้นทางที่แตกต่างในราคา 43,900 บาทครับ ฟุตบอลไทยทีมชาติไทยกำลังเข้มข้นแน่นอนว่าฟุตบอลลีกก็กำลังเข้มข้นเหมือนกันนะครับในส่วนของไทยลีก3ฟุตบอลไทยลีก3ถือว่าเป็นฟุตบอลลีกระดับรากหญ้าของประเทศไทยนะครับมีจังหวัดต่างๆส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันมากมายนะครับและเป็นพื้นฐานของการพัฒนาฟุตบอลนะครับรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาช่อง NBT และสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยมุ่งหวังที่จะสร้างความแข็งแกร่งให้กับฟุตบอลระดับรากหญ้า สร้างความสุขและก็กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดต่างๆทั่วประเทศนะครับ โดย matchday ที่ 3 วันที่ 23 และ 24 มีนาคมนี้นะครับ ในส่วนของโซนบนบ้านค่ายยูไนเต็ดจะพบกับพิษณุโลกยูนิตี้ที่หวายกรองสเตเดียมนะครับมหาสารคาม SBT FC จะพบกับสายมิตรกบินบุรียูไนเต็ดที่สนามกีฬากลางจังหวัดมหาสารคาม ขณะที่ศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับพบแม่โจ้ยูไนเต็ดที่ศรีนครลำดวน ส่วนโซนล่างนะครับอ่างทอง FC จะพบกับสงขลา FC ที่สนามกีฬากลางจังหวัดอ่างทอง พัทลุง FC นะครับพบบางกอก FC ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง และมหาวิทยาลัยปทุมธานี FC พบมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพที่สนามกีฬาราชคามสปอร์ตคลับรางไสครับ ติดตามความเคลื่อนไหวของการแข่งขันไทยลีก 3 ข่าวสารต่างๆ อัปเดตได้ในแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ รวมไปถึงช่องทางการประชาสัมพันธ์ผ่านทาง Siamsport นะครับ